ป่าชายเลน เป็นระบบนิเวศที่ประกอบด้วยพืชและสัตว์นานาชนิด ดำรงชีวิตร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เป็นดินเลน น้ำกร่อย หรือมีน้ำทะเลท่วมถึงเสมอ ป่าชายเลนประกอบด้วยพันธุ์ไม้หลายชนิดหลายตระกูล และเป็นพันธุ์ไม้ไม่ผลัดใบ ซึ่งมีลักษณะทางสรีรวิทยาและความต้องการสิ่งแวดล้อมที่คล้ายกัน ส่วนใหญ่ประกอบด้วยพันธุ์ไม้สกุลโกงกาง ประโยชน์ของป่าชายเลน 1. เป็นแหล่งพลังงาน 2. เป็นแนวชายป้องกันฝั่งทะเลจากการกัดเซาะ 3. เป็นที่ดูดซับน้ำเสียจากบ้านเรือน 4. เป็นแหล่งวัตถุดิบผลิตภัณฑ์จากไม้ 5. เป็นแหล่งเชื้อเพลิง 6. เป็นแหล่งวัตถุดิบในการผลิตอาหาร ยา และเครื่องดื่ม 7. เป็นแหล่งแร่ดีบุก 8. เป็นแหล่งประมงใกล้ชายฝั่ง 9. เป็นที่เหมาะสมในการเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง ประเภทของป่าชายเลนสามารถแบ่งได้ 4 ชนิด 1. เป็นป่าชายเลนที่พบติดกับแผ่นดินใหญ่ตามลำน้ำ 2. เป็นป่าชายเลนที่พบบริเวณชายฝั่งแม่น้ำใหญ่ที่ติดกับทะเลหรือทะเลสาบ 3. เป็นป่าชายเลนที่พบบริเวณชายฝั่งทะเลที่ติดกับแผ่นดินหรือรอบเกาะที่เป็นเกาะใหญ่ 4. เป็นป่าชายเลนที่พบตามเกาะเล็กๆ พันธุ์ไม้ในป่าชายเลน 1. สกุลโกงกาง 2. สกุลไม้ประสัก 3. สกุลไม้โป่ง 4. สกุลไม้แสม 5. สกุลไม้ลำพู ลำแพน 6. สกุลไม้ตะบูน 7. สกุลไม้ฝาด 8. สกุลเหงือกปลาหมอ 9. สกุลไม้ตีนเป็ด 10. หงอนไก่ทะเล 11. ตาตุ่มทะเล 12. เล็บนาง 13. แคทะเล 14. มังคะ 15. เทียนทะเล 16. จาก สัตว์ที่พบในป่าชายเลน ได้แก่ปลาชนิดต่างๆ เช่น ปลากระบอก ปลากระพง นอกจากนี้มีกุ้งประมาณ 15 ชนิด ได้แก่กุ้งแช่บ๊วย กุ้งกุลาดำ เป็นต้น ปูที่พบมีประมาณ 7 สกุล 54 ชนิด ได้แก่ ปูแสม ปูก้ามดาบ ปูทะเล หอยที่พบในป่าชายเลนมีหอยฝาเดียวไม่น้อยกว่า 17 ชนิด เช่น หอยขี้นก หอยขี้กา หอยจุ๊บแจง ส่วนหอยสองฝาอีกหลายชนิด เช่น หอยนางรม หอยแมลงภู่ สัตว์ปีกที่พบในป่าชายเลนมีทั้งนกอพยพและนกประจำถิ่นมากกว่า 100 ชนิด เช่น นกยางควาย นกหัวโต เหยี่ยว เป็นต้น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีไม่น้อยกว่า 39 ชนิด เช่น ค้างคาว ลิงกัง สัตว์เลื้อยคลานอีกอย่างน้อย 25 ชนิด รวมทั้งงูชนิดต่างๆ มีแมลงชนิดต่างๆ จำนวนไม่น้อยกว่า 38 ชนิด สำหรับบริเวณรอยต่อป่าชายเลนและป่าบกในบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย จะมีสัตว์กลุ่มกุ้งปูชนิดที่เรียกว่าแม่หอบ ซึ่งขุดรูและสร้างมูลดินสูงที่ปากรูขนาดต่างๆกัน รูของสัตว์ชนิดนี้จะมีอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลท่วมไม่ถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับป่าชายเลน 1. การใช้ประโยชน์ที่มากเกินไป การบุกรุกป่าชายเลนเพื่อหาผลผลิตจากป่าโดยตรง จนเกินขีดความสามารถของป่า 2. การแปรสภาพป่าชายเลนเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การทำบ่อปลา และการพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัย 3. กิจกรรมการใช้ประโยชน์จากป่าชายเลนที่มากเกินไป รวมทั้งกิจกรรมที่ก่อให้เกิดผลกระทบในทางด้านลบ เศรษฐกิจสังคมหรือชุมชนชายฝั่งทะเลได้ แนวทางการแก้ไขปัญหา 1. การตอบสนองความต้องการใดๆของมนุษย์จะต้องเป็นไปโดยไม่ทำให้ส่งผลเสียต่อพืชและสัตว์ 2. ป่าชายเลนควรจะได้รับการจัดการในรูปแบบของการจัดการทรัพยากรที่เกิดทดแทนได้ 3. ควรจะถือว่าป่าชายเลนเป็นส่วนหนึ่งของเขตชายฝั่งทะเล โดยไม่มีการแบ่งแยกการพิจารณาเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ป่าชายเลน 4. ควรมีกิจกรรมการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม 5. ควรมีการปรับปรุงฐานข้อมูลป่าชายเลน 6. รณรงค์ให้ประชาชนและผู้บุกรุกป่าชายเลนเข้าใจถึงความสำคัญของป่าชายเลน 7. ชดเชยพื้นที่ป่าชายเลนที่สูญเสียไป โดยการปลูกทดแทนขึ้นมา